อ่าคุณคุณคุณเท่งคุณหม่ำครับ
ครูผู้ฝึกสอนเยอะเกิน
เวเวลาลูกๆเขาจะไปโรงเรียนนี่เขาจะตรวจสอบดูแลอย่างนี้ไหมฮะ แล้วมันการงานทางด้านนี้เขาสนใจมากเป็นพิเศษ
สนใจมากเลยพวกนี้
เขาสนใจมากค่ะลูกชายคนเล็กเขาน้ำมูกจะไหลเข้าปากอยู่แล้วเขาไม่เช็ดให้ลูก
กับครอบครัวเขาไม่มีอย่างนี้เลยเหรอฮะ
มีค่ะ
ต้องดูฮะต้องดูนี่คืองานครับติตรงหน้าเข้มนิดโอเคนะลูกนะ
โอเค โอเค
เอาดีลูกโอเคลูกเออ
เกมการแข่งขันของเราดีกว่าครับมา
อ้าวมาแข่งกันนะคะ สนามแข่งเราสนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ
อ่ะมา
ไม่มีของเยอะ
จัดไปอย่าให้เสียขอจัดเขาจะมีขอจัดก่อน
จัดไปอย่าให้เสีย
ขอจัดปุ๊บพอพอขอจัดอีกคนบอกจัดไปอย่าให้เสีย ได้แปลว่ายอมรับสิ่งที่จะรับการจัดเกิดขึ้นวิธีการง่ายๆเลยดารากับสามชาติก็จับไป
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีหนึ่งท่านเนี่ยเป็นตัวแถมก็เป็นสามท่าน
ค่ะ
ครับ
สามชาติที่เหลือก็จะมาอยู่อีกหนึ่งฝั่ง
อืม
อ่ะก็ตัวต่อตัวมาเจอเจอมาจัดกันไป
อืม
วิธีการจัดจัดได้การแข่งขันหนึ่งครั้ง
ค่ะ
กระทำใดๆก็ได้
ที่อยู่
โดยใช้สิ่งของต่างๆที่อยู่บนนี้อย่างน้อยๆหนึ่งอย่างจะจัดสิ่งนี้นะอีกคนก็บอกว่าดูก่อนพิจารณาก่อนแล้วก็ถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ยอมแพ้ยอมแพ้แพ้เลยนะถ้าเกิด
ค่ะ
อ๋อ
มั่นใจก็จัดไปอย่าให้เสีย
ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดเราไม่พูดว่าคำว่าจัดไปอย่าให้เสียนี่เราแพ้เลย
ก็ต้องจัด
แพ้เลย
แพ้เลยก็ต้องพูดว่าอ่ะผมยอมแพ้ครับผมไม่ให้จัดครับ
โอ้ไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
ไม่ได้ของนี้ลองไม่
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
ใครแพ้ก็เสียหายไปจับคู่กันนะฮะเดี๋ยวว่ากันไปนะใครจะคู่ใครนะครับเชิญเลยครับไปเลย
พ่อนี่เอง
เอาว่าไงโอเรียกพ่อพระ
พ่ออยู่นี่
โอ้โห โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามก่อนพี่โด่งเรียกน้องแน็กว่าอะไรนะ
น้องเดีย
ทำไมต้องเรียกเดีย
หน้าเขาคล้ายลูกชาย
หน้าคล้ายเดีย
โอ้เดียตัวจริงหน้าอยู่งี้ เอาแล้วตัวนี้ถ้าไม่ไม่เลือกจะได้ปล่อยวัด
ตกลงใหม่ไม่เลือกนี่ใช่ไหม
เลือกพี่เท่ง
อ๋อเดี๋ยวก็รู้ไอ้นี่พญายีไร้เงา
หนูดูหนูดูทุกเทปพี่เท่งชนะตลอดเลยหนู
อ่า อันตรายตอนนี้เรื่องหมดแล้วเหรอแน่นอนเหรอ
พี่หม่ำเป็นตัวแถมค่ะ
อ่าแล้วแล้วโจแน่นอนเหรอเขาครับโอ้โห
นี่หนูของเรา
มาคู่กันครับ อ่ะ
รับหม่ำนี่หม่ำมีอยู่ทุกทีมนะ
ครับผมอยู่ทีม
และแข่งกับสามชาติที่เหลือนะครับอ่าทีมมา
ลงก่อนไหม
พี่โหน่งก่อน
เอาไหมเอาไหมลูก
เอาอะไรพี่
พี่โอ้โห พี่พี่ได้ได้ได้ เอาอะไรลองอะไรเอาไหม
เอาเริ่มก่อนป่ะ
คู่แรกเลยมาเลย
คู่แรกนะ
เออ
อ่าคู่แรกกันสามสามคนคุณหม่ำอยู่ในทีม
ครับ
พี่เท่งมาหนู
คุณต้องจัดว่าใครจะเล่นลำดับที่หนึ่งสองสามด้วยครับมีผลครับ
พี่น้องก่อนเลยไหม
ได้
อ่า
อ่า
อ่าที่เหลือคุณสองคนนะฮะตกลงคุณสองนะฮะยิงเข้าแถวไปก่อนมีผลยังไงเพราะว่าอ่าการเริ่มนี่จะให้ทีมดาราเริ่มจัดก่อน
ครับ
ครับ
พอจัดนี่คุณจะจัดด้วยกันจะไม่ใช่สิ่งของคนนี้ก็ได้ใช้ก็ได้พอจัดเสร็จปุ๊บทางตุ๊กกี้ก็ต้องบอกว่าจัดไปอย่าให้เสียถ้าคุณทำได้
จะไปให้ค่ะ
ถ้าไม่มั่นใจบอกยอมแพ้เลยนะ
ยอมแพ้ใครรับ
ถ้ายอมแพ้เสร็จปั๊บแปลว่าทางด้านนี้ ก็ไม่มีคะแนนทางด้านนี้ชนะแต่เกมต้องยุติให้ได้
ครับ ครับผม ครับ
ถ้าคุณยอมแพ้
ค่ะ
คนนั้นต้องจัดต่อครับ
โอ้ต้องทำหน้าที่ให้ได้
ทำหน้าที่แทนนะครับ เหรอ ครับ
เอาเนี่ยผมสามผมสามอะไรผมสาม
การยอมแพ้คนที่แพ้ก็ว่ากันไปแต่คนที่ต่อจากคนที่ยอมนั้นจะต้องจัดการรับภาระนั้นแทนจนจบนะครับ อ้าวจะจัดอะไรเชิญครับ
ขอหอมแก้มพี่ตุ๊กกี้ครับ
จัดไปสองที
เพราะฉะนั้นเขาพูดแล้วคุณต้องจัดนะฮะไม่มีเบิ้ลด้วยอ่ะ หนึ่ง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 พูดยาวๆเอ๊ะ หมายความว่าทางนี้เสนอจัดทางนี้บอกจัดไปอย่าให้เสียแปลว่ายังไม่มีการแพ้ชนะ
เคี้ยวให้ละเอียดค่ะ
โอ้โห ถ้าทำได้ก็ว่าไปทำไม่ได้แพ้คนที่หลังสองรับแทน รับแทนเหรอรับแทนครับแต่แพ้แล้วนะคนที่สองคนที่ถัดไปต้องรับแทนครับอ่าสู้ไม่สู้
จัดไป
จัดไปให้เสีย น้อยเอ้ยเคี้ยวแล้วครับ
อย่าไปสนใจ
โอ้โห ผมไหม
ผมมากไม่นะ
ผมมากโอ้
ย ครับโอ้โหไปแล้วสามเม็ด
ทีละชิ้นพอดิ
แล้วพี่
เออ
สองเม็ดแล้วกัน
จะพูดว่าจะพูดว่าอะไร
พูดว่า
ไม่
ไหวไหมพี่จัดไหม
ว่า
มองอะไร
จัดไปอย่าให้เสียค่ะ
เอาครับดูดูดูเอาเข้าหนึ่ง เอาปากไว้เอาปากไว้เอาสองแล้วครับเอา เอา เอา หมดเอาละ เกมยังไม่ยุติจัดกลับ
เหมือนกันกับบอระเพ็ดค่ะเคี้ยวให้ละเอียดแล้วกลืนค่ะ
ว่าไงครับ
ไม่จัดแล้วพี่ยอม
อ้าวยอม
จัดแล้วพี่ยอม
อ้าวยอม ยอมแพ้เองนะเขายอมแพ้เอง
เดี๋ยวพร้อมกิน
อย่าลืมกินน้ำนะ อ่ะเคี้ยวเลยครับ เคี้ยวแล้วครับเอาแล้วครับเอ้ยเอ้ยดูครับ โอ้ย
ไม่ไม่ไม่เคี้ยวหลอกเคี้ยวหลอกเคี้ยวหลอกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะกินน้ำ
เขาบีบเข้าไปอีกเพราะมะขามมันเปรี้ยวอยู่แล้วบีบมะนาว
เขาเผ็ดอยู่ เขาเผ็ดอยู่
ให้ให้อากาศมันออกไป
โหยังไงก็ต้องกิน
จัดกลับนะฮะเพลงมาก่อน ทำอะไรไม่รู้
ผมขอเอาน้ำแข็งโถนี้
ใส่
ใส่เข้าไปในกางเกงของคุณเท่ง
ไม่ต้อง
มันมีปลายทางเหมือนกันครับ
กางเกงข้างนอกหรือกางเกงข้างใน
ข้างใน
ข้างในครับ ผมขอ จัดไปอย่าให้เสีย
หันหลังครับหันหลัง
อันนี้เกงนอก
เกงนอกครับ
อันนี้เกงใน
จะไปดูทำไมเล่า
เปิดแล้วครับ
คือ
โอ้ใหม่ใหม่มาด้วย เอาแล้วเอาแล้วเทแล้วครับ นับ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 
ไงเนี่ย
อ่าเรียบร้อย
จัดไป
อะไรครับ
กิน
สลัด
แพ้ แพ้ต่อแล้วนะ
ยอมแพ้ยอมไม่ไหวจริง
ไอ้น้อง น้องพี่พูดจริงๆนะ พี่แกล้งเขาแล้วทำไมยอมไปทำไม
น้องมันไม่ไหวจริงพี่
เดี๋ยวเย็นไป
ให้พี่ทำอย่างอื่น
แต่อย่างนี้ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
มา อันนี้คือแพ้ไปแล้วนะ
มาปัดหน้า
เอออันนี้อันนี้พอทนอันนี้พอทน
โอเคโอเค
เออยังพอทนอยู่อ่ะ
โอเคโอเค ผมว่าต้องลงโทษสิ่งที่อยู่อยู่ที่ไปแกล้งเขาก่อนตกลงทั้งทีมแพ้สองไปแล้วนะฮะทีมต่อไปครับใครครับมา
เออ
ตกลงจัดอะไรฮะ
กล้าจัดไหมคะ อมอันเนี้ยกลืนลงไป แต่ว่าวาซาบิเนี่ยต้องกลืนลงไปให้หมดนะ
คือทั้งช้อนเนี้ย
ใช่ค่ะ
จะเคี้ยวจะอะไรนานแต่ว่าต้องกลืนมันทั้งหมด
ใช่
ช้อนเอาไว้นะ
จัดไปค่ะ
โอ้ เอาละ มา
แล้วลืมเองอ่ะลืมเองอ่ะ
โอ้มีหยดแล้ว
อ้ำ
เอา
เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย
เอ้ย
เลยรีบเลย
โอ้ย
แรงมากเลยนะ น้ำตาไหลเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อย่ามอง ป้ายตาให้น้ำตาไหลแล้วค่อยผ่านค่ะ
โอ้โหก็ได้ให้ให้น้ำตาไหล
ตัดไป
ว้าว
ป้ายตรงไหนก็ได้
ระวังนะใหม่ระวังนะจ๊ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วใหม่มาเริ่มแล้ว
โหดมาก
ไปลุ้นขนาดนั้น
ได้แล้วค่ะมาแล้ว
เอาต้องให้ผ่านนะเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปยืนไหล
มาแล้วน้ำตาไหลแล้วไหลจริงทีนี้ไหลจริง
ทีนี้ไม่หยุด
เที่ยงซับซับให้เขา
โอ้ เอาอย่าอย่าอย่าซ้ำกันอย่าซ้ำกันเออใช้
อมมะขามต่อจากใหม่ที่ใหม่อมแล้ว
โอ้โหเผ็ด
อ่ะ
เปรี้ยวไหม
ว่าไงคุณตุ๊กกี้
ยอมค่ะยอม
อ้าวยอมยอมก็ไม่คุณคุณคุณต้องรับผิดชอบ ไม่
ลงเข้ามาก็อมต่อ
อมต่อครับ
เมื่อกี้เห็นว่าเขาอมอย่างเงี้ย
นี่ไงมันเป็นอย่างเงี้ยตัวเนี้ย
ไม่เถอะโอ้
นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาน้ำไปเขาดิ
มันเปรี้ยวมากจริง
มันสายเลยอ่ะ เปรี้ยวจัดเลย
กินอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเหลือเหลืออีกป่ะเอาอีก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 อ่า
รสชาติเป็นไงบ้างอะพี่หน่อง
โอ้ยน้ำใจ
เขาเรียกว่า น้ำล้างก้น
เปรี้ยวมากค่ะอันเนี้ย
หกเม็ด
หกเม็ดนี่ทำอะไรปลาเล่น
ปลาใส่หัว
โอ้ หกเม็ดจัดไปว่า
จัดไปให้เสีย
ลบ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 ก้มหัวลงมา
ผมไม่ค่อยถนัดไอ้เท่งทำแทน
เอาเหรอ
โอ้ย
หนึ่ง
โอ้ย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 
แดงแล้วพี่แท่ง
โอ้ย
สาม โอ้ยสี่กระเด็นเลยอ่ะ
โอ้ย
ห้า
หัวแดงเลยอ่ะ
มาแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ผมยอมดีกว่า
อย่ายอมสิคะ
แค่ร้อนอ่ะ
แพ้ใช่ปะคะ
ยอมของคนที่สามมา
พี่เท่งเอาเลย
มันไม่ร้อนไม่มากหรอก
เอ้ยแต่บ้า
ชอบเวลาคุณเต้นต้องเน่งต้องเน่งต้องเน่ง
ชอบ อ๋อ เหมือนลูกนิมิตทาแป้งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณใหม่ชนะอยู่หนึ่งนะครับ คุณรับแทนคุณหม่ำเขา มาคู่สุดท้ายคุณโจคุณตุ๊กกี้ครับ
หนีบคิ้วสองข้างแล้วก็กระดิกคิ้วสองข้างซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายสิบที
อ่า
เออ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 
จัดไปอย่าให้เสีย
เออหนานี่ไง
เออโอ้ย เออโอ้ย
เป็ด
เออ
ไอ้ซูเนโอ
เออ หนึ่งสองสามซ้ายขวาซ้าย ซ้าย
ขวาซ้ายบนล่าง
ซ้ายขวาซ้าย
ด้วยล่าง
ซ้ายขวาซ้ายข้างล่างข้างล่าง
บนล่าง ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายเออโอเค เอาละเอาละเรียบร้อย
อ้าปากผมจะบีบบีบให้หนึ่งแล้วกินไป สองสามแล้วกินไวกันนั่นเองง่าย
แก้เจ็บคอด้วย
แก้เจ็บคอ
จัดไป
จัดไป ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
เอาดิอันพอ
นี่ไงไปแล้วกัน
น้ำน้ำกินน้ำก่อน
เออ
เติมเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ
เติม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 
เดี๋ยวนี้แก้ใหม่ไหมแก้ใหม่นะโอเค
แก้วเดิมเลย
วันนี้วันนี้ไม่ได้ทำที่นอนที่
มะนาวพริกทำไปแล้วเอาอม
ถ้าผมยอมอ่ะ
ก็นอง
ยอมไปงั้นอ่ะ
กกกเลย
โจโจถ้าโจเนี่ยทำชนะนี่ได้คะแนนไปเลยถ้าแพ้เสมอกับใหม่ได้ทั้งคู่
จัดให้นะครับ
ครับ
หนังติ๊กใส่หัวครับ
แล้ว
แล้วดีด
ผมยอมใครแล้ว
คุณเท่งโดนครับ
โอ้ยนี่ผมก็ยอมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษกันอีก
เออนิดนิดหน่อยทำนิดนิดหน่อย นิดเดียวโอ้โห อันนี้เดียวยิ้มยิ้มยิ้มน้องจะไปแกล้งพี่ได้ไงล่ะ
เออ
โถเมื่อกี้ตั้งหกเจ็ดเม็ด นิดเดียวนะ
เออ
นั่นน่าน่ารักพอ
เออ
หนึ่งครั้งนะ
น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
กี่ครั้งกี่ครั้ง
สาม
โอ้เมื่อกี้หนึ่งแล้วโอ้โถน้อง
โอ้ย
อะไร
ขนลุกขนพอง
น้องจะไปทำอะไรพี่โถเอ้ย
เรียบร้อยตกลงคุณโจชนะมากกว่าชนะสองคน
ได้คะแนนไปเลยหนึ่งคะแนน
คุณใหม่ได้มาหนึ่ง
โอ้นะ
แจ็คได้มาได้มาศูนย์เพราะฉะนั้นคะแนนนำก็
อยู่ที่คุณโจ
รับไปก่อนหนึ่งคะแนน